ไปเห็นรองเท้าอยู่ไหน ไปเห็นรองเท้าอยู่ไหนพ่อใหญ่แอด ขาดนี้มันสั้นโพด ด้ามขาดนี่ งารถงา สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กจ้า สวัสดียามเช้านะคะ การกลับมาเป็นปกติครับ โห เปาะจีนะ เปาะอุ้มไม่ได้ครับ อุ้มไม่ได้ครับ เดี๋ยวแม่นั่งก่อน เดี๋ยวแม่นั่งก่อน แม่นั่งก่อน ดู ดู เปาะตอนไหนอุ้ม ดู ดู
ตอดอีอุ้ม
นั่งลง นั่งลง โค้กนั่งลง ฮะ ตู ตู โค้ก โค้ก กูแซงแล้วตู โค้กนั่งลงนะ โค้กนะ จูเน่ จูเน่
อุ้ม
อุ้ม เอา โอ้ย อะโมเนน เออ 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 ตู ตู ไอ้วิจิเรา ตู ตู
หยุด
เออ หยุด หยุด เห็นไหม พลายยูว่าหยุด หยุดนะโค้กนะ อย่าดื้อ ให้ยูทูบดื้อก็พอแล้ว
พอแล้ว
น้ำมันที่ขา 3 ขวด 100 ครับ 3 ขวด 100 ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ดูโค้ก โค้กเขาก็จ้องของเขานั่นนี่ เอาทีเผลอโค้ก จบเลยค่ะ โอ้ย เจ้ารู้อุ้มไปไหนเนาะ ไหมเอ่ย
บ่อุ้ม บ่อุ้ม บ่อุ้ม
ไปโรงเรียนไหมวันนี้ แปรงฟันด้วยนะ เอาไอ้ซัน อ่ะงา ไปโรงเรียนด้วย แปรงฟันด้วยวันนี้ โอ้ย
เอ้ยนะ เอ้ยนะ
เซินข่วง เซินข่วง ไปโรงเรียนไหม ทูไปโรงเรียนไหมวันนี้
ไม่ ไม่
ไม่นะ นายเยอะ อยู่ทำไม ตัดหญ้าเป็นบ่ ไหนเต่าอ้าปากอยู่ไหน เต่าอ้าปาก เดินไป ไม่นั่งไม่นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวตูอุ้มไอ้บตะกู้ สั่งอีกคำถามหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งควานสั่งให้นั่ง ไม่นั่งแต่กลับสวัสดี ไม่ฟังแล้ว
น้ำ
เออยามกระไดยาม ตูแล้วเพาะจีทางตูตู เออ
ป๊า
เออเพาะไอ้เท้ายองเพาะไอ้เท้าตูตูจีรับทางตูได้ จีรับกันแน่ดุงจีไว้
มามา
เออน้ำมันหยดติงติงติงแล้ว เมืองแม่เมื่อยแบงแล้วเนี่ยโอ้จักสิให้อุ้มไปใส่ดอกเนาะอะโมนีก็ได้
แม่
ครับ เออรู้อะไร อันนี้เราเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องไปถนนข้างนอก หูกลางตลอดเลย จะเห็นรองเท้าอยู่ใดข้างหนึ่ง ก็ย่างหามือเสาคือหาบ่เห็น
ครับตื้อตื้อตื้อนี่
ตูหกแก่ตู
ตื้อตื้อ
โอ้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 เดี๋ยวกัน
สู้สู้
โอ้ดูท่า ดูท่าดูท่า เอาโคกระวังเด้อโคก โคกระวังเด้อโคกเด้อพลายยูมเอาจริงเด้อโคก ของแท้เด้อโคกนี่เอ้ยจะสอยมดแดงแล้วจะสอยโคกแล้วจะสอยโคกแล้ว
สองฟองเลย
เออ
สองแน่ฟองเลยดูดู
โคกว่ากลัวแล้วแค่ท่าถือใบสอยก็กลัวแล้วโอ้ยดอกอย่าคือหลายทุก เออ เอ้ย
พอแล้วเจ๊แกเลย เยอะพอแล้ว
ยังคือ เบอจี้เบอจี้
ทำไอ้
เออเออเออถอย ถอยถอย ถอยเด้เอรถตักอยู่นึงขี้เดี๋ยวพอนะเต้นขี้รถตักอยู่รถตักอยู่รถตัก นั่นน่ะยังเต้นบ่ตื่น เต้นบ่เต้นบ่ อันนี้แหละบ้านทราชจะมาเอาเมรอนนี้ เป็นไงพรทิพย์ พรทิพย์ว่าสบายดี เข้าสู่โหมดปกติแล้วจ้า โอ้ได้ยาลายอยู่ตัวนี่ตัดยาเมื่อวานนี่ พรทิพย์ว่าเข้าสู่โหมดปกตินะคะ
กินยาอะไรเยอะท้องไม่ลืม ท้องไม่ยุบครับ
ท้องไม่ยุบนี่หมายความว่าอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ เราจะไม่ สมมตินะไม่สิสมมติว่าพรทิพย์ท้องจริงๆนะ เราจะไม่ให้เหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนปีนู่นแล้ว เราจะงุบงิบไว้ <laughs> เราจะงุบงิบไว้ เราจะงุบงิบไว้เราจะงุบงิบไว้มันจะมีอาการเหมือนตอนที่พรทิพย์ท้องตอนนั้นเลย จะมีอาการเหมือนกันแต่อันนี้ยังฟันธงไม่ได้ด้วยว่าเขาท้องหรือไม่ท้องหรือยังไง อันนี้ยังบอกไม่ได้นะคะ ควานโอ๊ตก็บอกไม่ได้เหมือนกัน คุณมา ก็ ดูไปเรื่อยๆติดตามอาการของพรทิพย์ไปเรื่อยๆ บอกไม่ได้ควานโอ๊ตก็บอกไม่ได้ จะไม่ให้เหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับพรทิพย์อีกนะคะนี่ เสียงพรทิพย์เสียงให้พอ YouTube หน่อย ขนุนอังขนุนอังขนุนดู อังขนุนพรทิพย์เขามองไม่เห็น เอามีดออกแน่คนนั่นมีดแล้วก็ตกหาย โอเคแล้ว ร่างกายเข้าโหมดสู่ปกติแล้วเบเบ้ FC ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะนี่ เมื่อวานนี้โยนไม่ไหวจริงๆเมื่อวานนี้เวียนหัว เวียนหัวมาก วัดมอคี
วัด
วัดมอ
นู้น
วัดโน้น
วัดนู้น โอ้ย ตัดนอน
หน้าหนาวหรือเปล่าเนาะพลทิพย์ พลทิพย์นางต้องการความสงบแม่สิ หน้าหนาวปีนี้ หนาวปีนี้ โอ้หนาวหนาวโอ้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  โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้เก็บหลักเลยอนุน หนุนชุดก็มาแล้วนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะหนุนนะ หนุนนำหนุนนำ เมื่อคืนเจ๊ตุยนุ้ยก็นอนเหมือนเดิมโอ้แต่เมื่อคืนนี้ยังไม่3 ทุ่มเลยขนุนหลับแล้ว เมื่อคืนนี้ยังไม่3 ทุ่มเลยขนุนหลับก่อนแล้ว อีก5 นาที3 ทุ่ม ควานโอ๊ตว่าขนุนหลับแล้ว ถ้าจะเหนื่อยในการเดินทางใช่ไหมขนุน หลับเร็วมากเมื่อคืนนี้ช้างบ้านนี้นอนเร็วไหมแม่สิ บางเชือกยังไม่ถึง4 ทุ่มเลยหลับแล้ว3 ทุ่มครึ่งบางเชือกก็หลับแล้ว นอนเร็วสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมหนุน แม่ควานก็เลยไม่ค่อยจะไลฟ์ช่วงกลางคืนดึกๆประมาณนี้ อย่างเยอะก็3 ทุ่มนิดๆถ้าไลฟ์สดนะ3 ทุ่มนิดๆถ้าเกิน3 ทุ่มครึ่งไปแล้วนี่ไม่เคยไลฟ์นะคะไม่เคยไลฟ์เพราะว่าช้างเขาต้องการพักผ่อนนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ขนุนหลับเร็วมากถ้าจะเหนื่อย บ่งบอกว่าเพลียมาก มาถึงบ้านก็ไม่ได้นอนเพราะว่าแม่วาดนาง ตัวร้าย ตัวร้ายประจำบ้านนี่แม่วาดนี่ เมื่อวานนี้สงสารพลทิพย์มาก นางนอนอยู่เฉยๆดีๆนี่ เอามือกวาดเอาดินแถวนี้โยนใส่พลทิพย์ พลทิพย์ก็ไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรแล้วขนเสือกไปได้หลายเถอะ
ต่อช้างต่อช้าง
ฮะ
ต่อช้าง ต่อเชือกผู้ใหญ่เราไม่ว่าช้าง
ไปผูกอยู่ใด
จะนั่นเลย
ป้าสิโตเสือกอีหยังยาวคักยาวใน ตัวเชือกพี่ใหญ่กับแม่วาดเพิ่นว่า รีบไปพ่อใหญ่โอ๊ตควานโอ๊ตเอ้ย YouTube หันหลังให้อยู่ YouTube ลองตาม ไปโรงเรียน ไปแล้วขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะวันนี้นักเรียนเข้าเรียนวันแรก วันนี้เด็กหญิงลิซ่า เข้าซองวันแรกนะคะนี่ ขอให้ผ่านไปด้วยดี3 วัน 2 วันแค่นั้นละ โอ้สิคนนี้ยังไปหลายเถอะ
เรากินเยอะ
ภารกิจเยอะจังใดก็ไปเปะโป่งก่อนเด้อ
ตกไปอยู่แล้วผู้มึง
เล่นตามแล้วบุญ เล่นตามโอ้บาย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 เลยบายบาย เออบายบายเพาะเลยบายบายไปโลดไป เออไปแล้วสวัสดีค่ะ